เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Dead Rails นะครับกลับมาอีกครั้งนะฮะกับ map Dead Rails นะ <laughs> จากสัญญารอบที่แล้วนะครับที่ผมบอกว่าถ้ามีคนกดไลค์ถึง20ไลค์ใช่ไหมวันนี้ผมจะมาเรียนอาชีพใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่เลยคนดู ผมได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาชีพใหม่ของเรามันจะมีชื่อว่านี่ครับอาชีพ Ghost เนี่ยคนดูเราคือผีนั่นเองนะผีหัวโล้นด้วยประเด็น <laughs> โอเคกด Equip ไปเลยนะครับ อาชีพนี้เรามีโอกาส 90% เลยนะครับ ที่เราจะไม่โดน damage จากกระสุนนะครับ แล้วพวกศัตรูเนี่ยก็จะตรวจจับเราได้ยากขึ้นเนี่ยเขาเขียนว่า harder to be detected by all enemy นะครับศัตรูทุกตัวจะตรวจจับเราได้ยากขึ้นนั่นเองหรือเอาง่ายๆนะ เราต้องขยับไปใกล้มากๆ มันถึงจะตรวจจับเจอ แต่ไม่รู้ว่าใกล้แค่ไหนเดี๋ยวลองทดสอบดูแล้วกัน นี่นะครับทุกคนโอ้ตัวโปร่งแสงด้วย <laughs> ตัวโปร่งแสงโปร่งใสเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 20 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map 99 คืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบ งานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลย ใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับ ก็ฝากร้าน Nemo Shop ไว้ด้วยนะครับ ใครอยากกด game pass หรืออยากใช้บริการอย่างเงี้ยเชิญได้ที่ Nemo Shop เลยนะครับคุณดู เดี๋ยวก่อนไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวขอแวะซื้อของสักนิดนึงนะครับ มาซื้อปืนก่อนเลยนี่หนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนสัก10กล่องแล้วกัน อุ้ย5กล่องก็พอแล้ว5กล่องก็พอแล้วเออเหลือตังค์ไปซื้อน้ำมันงูด้วย เงินบอลผมแทบไม่มีเลยคนดูนะ อ่ะมาซื้อน้ำมันงูสัก3ขวดแล้วกันเงินบอลผมร่อยหรอมากเลยอ่ะ เอ้ยอีกสักขวดอีกสักขวดนึงมา โอเคได้อยู่ น้ำมันงู5ขวดกระสุน5ไรเฟิล1นะครับ มีภารกิจไหมเหมือนจำได้ว่ามันจะมีภารกิจรายสัปดาห์อยู่นะเนี่ย มีภารกิจเพียบเลยคนดู แต่ว่าเราทำเสร็จไปเกือบหมดแล้ว แล้วก็มีพวกอะไรเนี่ย Throw a Holy Hand มันคืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้ Holy Hand ก็น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอ่ะช่างมันแล้วกันเรื่องภารกิจนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็เตรียมของครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มาเล่นรถไฟตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นอย่างๆไปแล้วกัน คลิปนี้เราจะเน้นเล่นอาชีพ Ghost นะครับคนดูจะมาดูความสามารถแบบเต็มๆเลยนะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่นรถไฟตัวใหม่กันนะครับคนดู เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง 20 ไลค์ด้วยนะ เอาเป็นว่าไปครับคนดูครับ Let's go ออกเดินทางกันเลยดีกว่า เล่นโหมดนี้แล้วกันนะคนดูนะ อ่ะไปไหนๆก็เป็นโหมดใหม่นะครับคนดู เข้าเกมมาแล้ว มีของช่วยแน่ <laughs> โอเคเดี๋ยว ปืนไรเฟิลมา โอ้ยน้ำมันงูหูกระเด็นไปนู่นเลยแป๊บหนึ่งนะครับอุ้ยรอบนี้เซิร์ฟไม่ ping ด้วยนะ ถือว่าดีถือว่าดีครับ เปิดเกมมาเราได้ถ่านหินมา3ก้อนก็ถือว่าดี <laughs> จะได้ไม่ต้องแบบว่าเปลืองเงินมากนะครับเราเอาเงินไปซื้อน้ำมันงูดีกว่า ถ่านไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเมืองหน้าค่อยซื้อถ่านละกันรอบนี้เราได้ถ่านฟรีมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอยัดไปที่น้ำมันงูเลยละกันนะครับเอามาอีก2ขวดนะกันเหนียวเอาไว้นะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด7ขวดเอาเป็นว่าออกเดินทางเลยนะครับรอบนี้เราใช้เป็นรถไฟขับเคลื่อนค่อนข้างเร็วนะครับ <laughs> ไปคนดูใส่เชื้อเพลิงชึบ ชึบ ชึบเรียบร้อย Let's go everybody เดี๋ยวเราไปบุกหมู่บ้านกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองทดสอบด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถโดนตีได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ามันจะลดเปอร์เซ็นต์การโดนตีด้วยไหมว้าว ว้าว ว้าว พวกเอ็งมาทำอะไรกันเนี่ย What the what <laughs> โอ้โหมากันเป็นฝูงเลยไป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 ไม่อยู่ผมจะไม่อยู่เลยครับโอ้โหมันมากันเป็นฝูงเลยคนดู หมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเลย1 safe zone เนี่ยเราจะเจอ2ที่นะครับคนดูก็หวังว่าทุกที่ที่เราจะแวะเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านเล็กนะครับหมู่บ้านเล็กถึงหมู่บ้านกลางนะถ้าเป็นหมู่บ้านใหญ่นี่ไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวทดสอบดูก่อนว่ามันจะ detect ขนาดไหนนะครับเราต้องไปเข้าใกล้ประมาณอ๋อประมาณนี้ โดนตีได้ไหมโอเคโดนตีได้นะครับ อ่ะ จัดการไปเลยแล้วกัน ยิงไปยิงไปมีประโยชน์ไหมเนี่ยอาชีพนี้เนี่ย <laughs> อาชีพนี้มันมีประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าตอนนี้คือขอจัดการไปก่อนละกัน headshot ไป headshot ไป bro bro โดน headshot ไป bro มานี่เลยเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ โดนไปครับโดนเก็บไปครับ สวยครับ อ้าวเฮ้ยไม่ตาย นั่นแหละ เรียบร้อยอุ้ย2ธนาคารด้วยเหรอเนี่ย ใช่ไหม2ธนาคารเยี่ยมเลยเกม มานี่ครับลูกพี่ครับมานี่ครับ อุ้ยเจอม้าผีด้วยคนดูอุ้ยผมเจอม้าผีม้าผีเอาไปขายได้เปล่า <laughs> ม้าผีเราเอาไปขายได้เปล่าวะ เก็บไว้ดูแล้วกันนะครับคนดูนะขอลุยต่อแล้วกันนะครับตอนนี้เรียบร้อยตายหมดป่ะ63626มาเปิดเซฟเลย6 3 6 2 6เปิดมาเลยครับมีไหมซอมบี้1ตัวโดนอย่ามาเหลี่ยมกันให้เยอะไอ้พวกซอมบี้ พวกเอ็งอย่ามาเหลี่ยมกันให้เยอะเด้อทางฝั่งนี้ล่ะนี่ไงนายธนาคารอยู่นี่เองก็ว่าอยู่อีกตัวหนึ่งมันไปไหน1 3 4 3 4 1 3 4โอ๊ยกดผิด เอาใหม่1 3 4 3 4เปิดมาครับซอมบี้เหรออุ้ย2ตัวเลยมายืนทำอะไรกันเนี่ยพวกเองมาทำอะไรกันในธนาคาร2ตัวเนี่ยแอบมีรับลมคมในอะไรกันหรือเปล่า แอบมีรับลมคมในอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยแบบแอบ จะช่างมันเถอะ ไหนดูซิในโบสถ์ในโบสถ์ในโบสถ์ไม้กางเขน1อันฮะน้ำมนต์1ขวด2ขวดมีอีกอันไหมไม้กางเขนอะออกเดินทางกันดีกว่าของเราปล้นมาได้เยอะมากเลยเนี่ยกี่โมงแล้ววะตอนนี้กี่โมงแล้ววะคุณดูไหนดูซิตอนนี้ โอ้ 3 ทุ่มแล้วไปครับทุกคนตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วได้เวลาออกเดินทางหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านใหญ่หรือหมู่บ้านเล็กวะถ้าเป็นหมู่บ้านเล็กเนี่ย ก็น่าปล้นนะคุณดูอุ้ยตรงนี้มีรถไฟรางด้วยอ่ะเดี๋ยวขอเบรกไว้แล้วกันนะครับมีรถไฟรางด้วยอยากไปปล้นของครับคุณดูเพราะฉะนั้นก็อ่ะเดี๋ยวขอหลบภัยอยู่แถวนี้สักครู่แล้วกันหลบซอมบี้หลบซอมบี้หลบซอมบี้ด้านบนตรงนี้ชึบชึบชึบโอเค อุตส่าห์หลบซอมบี้มันยังจะขึ้นมาตีผมได้อีกเนาะ <laughs> โอ้โหเล่นซะเกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ยเราอุตส่าห์หลบมันแล้วนะ เช้าแล้วคนดูมาเดี๋ยว drop ของออกก่อนเลยแล้วกันนะครับถ้าที่ผมเล่นมาตอนนี้นะอาชีพนี้ก็ดูธรรมดามากเลยนะคุณดูไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับลดการตรวจจับที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องนะคุณดูนะโอเคแปะของครบแล้วเดี๋ยวเราไปแวะที่ตรงนี้แล้วกันนะครับส่วนทางนี้มันคือหมู่บ้านใหญ่ โอ้โห หมู่บ้านใหญ่ ไม่แวะแล้วกันนะครับคุณดูผมวิ่งช้ามากเลยอาชีพตัวนี้เนี่ยมันวิ่งค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ไม่มีม้าให้ขี่ด้วยเพราะฉะนั้นก็ไว้เลยไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเราไป save หน้ากันดีกว่านะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาปล้นของสักนิดนึงแล้วกันนะครับเราจะมาขโมยหมวกนะฮะคุณดูนี่เปิดมา ได้หมวกมาแล้วเขาคือประธานาธิบดีใช่ไหมตอนแรกผมคิดว่าไอ้นี่ ผมคิดว่านายอำเภอนะครับน้องเขาบอกว่าพี่ครับมันไม่ใช่นายอำเภอครับพี่มันคือประธานาธิบดีครับอ๋อโอเคครับน้อง <laughs> ประธานาธิบดีก็ได้มาเดี๋ยวเราไปเสกบอสใน safe zone นะครับ <laughs> ให้บอสมันโดด safe zone ลุมยิงนะครับบอกเลยว่าน่าสงสารมากๆนะครับไปเสกใน safe zone เนี่ยไป let's go เข้า safe zone ดีกว่า มาแล้ว safe zone แรกของเรานะครับอุ้ยมีม้าผีด้วยเหรออุ้ยม้าผีหลายตัวเลยถ้ามันเอาไปขายแล้วได้เงินนี่ผมบอกเลยนะ <laughs> ผมบอกเลยนะคุณดูนะผมจะไล่ฆ่ามันให้หมด map เลยไอ้ดูซิ เรามีหมวกใช่ไหมเอาหมวกมาเผาเลยแล้วกันวึ่ม เสกมา ลุมกำจัดมัน ลุมกำจัดมันนี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้คุณดูมาเลยโอเคเรียบร้อยเดี้ยงฮะแล้วก็เอาหมวกมาใส่นะครับ <laughs> เรียบร้อยมันชื่อว่าอะไรเนี่ย ชื่อว่าโกไลแอด โกไลแอดนะครับมาเอาของไปขายดีกว่าครับอยากรู้เหมือนกันว่าม้ามันจะขายได้เท่าไหร่นะ <laughs> ไหนดูซิขายได้หรือเปล่าอุ้ยแล้วก็เทสลาแลบอยู่ใกล้ๆเลยเหรอเนี่ยแป๊บหนึ่งขาย ไม่ได้มันทำประโยชน์อะไรได้บ้างวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว drop ของออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยคือเทสลาแลบแล้วนะคนดู เนี่ยอยู่ตรงนี้เองนะครับเราก็จะได้ปืนสายฟ้าแล้วเราก็จะได้แบบบุกหมู่บ้านได้สบายๆโอเคได้มาทั้งสิ้น712ดอลเอ้ย721ก็ถือว่าใช้ได้นะคนดูนะไหนดู General Store ซิ อู้มีชุดเกราะด้วยขอเลยแล้วกันชุดเกราะแล้วก็เกราะแขนขวานะครับแล้วก็ถ่านมา ซื้อไปซื้อไปซื้อไปให้หมด เรียบร้อย ใส่เข้ามาเลยแล้วก็ถ่านอีกก้อนหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเยี่ยม3ก้อนมีอะไรอีกไหมตรงนี้โอ้มีอานม้าว่ะ ลองไปจับม้าดูไหม <laughs> เผื่อมีโอกาสจับได้นะครับอ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับคุณดูเผื่อเราสามารถจับม้าผีได้เราจะได้เอาม้าผีมาใช้นะครับกระสุนผมจะหมดแล้วเหลืออยู่50นัดเองซื้อสัก10กล่องแล้วกันนะคุณดูนะกระสุน10กล่องโอเคเรียบร้อยครบ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า สวัสดีครับพี่ <laughs> ตกใจหมดเลย คืนนี้อุ้ยคืนนี้คืนฟ้าผ่าด้วย แป๊บนึงนะครับยิงมันไปก่อนรำคาญเสียงเพลงครับคุณดูมาเช้าแล้ว กำจัดไปก่อนเลยเอาจริงๆผมไม่ต้องใส่ก็ได้นะหมวก <laughs> ถอดออกเถอะ ถอดออก ถอดหมวกออกไงเนี่ย ผมโอเคถอดออกแล้วเอาไปขายได้ไหมผมสามารถเอาไอ้หมวกนี้ไปขายได้หรือเปล่าสัมผัสไม่ได้ถึงความมีประโยชน์ของมันเลยอุ้ยขายได้100 ดอลเลยโอ้โหขอบคุณมากครับ <laughs> สรุปคือค่าบอสเนี่ยค่าบอสโกลแอดเนี่ยเราสามารถได้เงินมาทั้งหมด200 ดอลเลยนะคุณดูนะเดี๋ยวขอซื้อน้ำมันงูหน่อยแล้วกันนะครับละเลงไปเลย ละเลงเงินไปกับน้ำมันงูเลยดีกว่าโอเค เรียบร้อยเหลือ81 ดอลเกือบหมดตูดนะครับตังค์ <laughs> มาเดี๋ยวขอล่าเจ้าม้าหน่อยแล้วกันนะครับ จำได้ว่าผมเจอม้าผีแถวนี้นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอุ้ยเจอ2-3ตัวเลยคนดูวิธีการของผมเนี่ยคือผมจะอ้อมแล้วก็ไล่มันให้มันมาติดประตูนะครับเมื่อมันมาติดประตูแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเดินเข้าไปใกล้มันได้แล้วนั่นเองนะครับนี่คือเทคนิคในการจับม้านะครับมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยแล้วเราก็จะดันเริ่มดันมันนะครับนี่เราจะเริ่มดันมันให้มันไปติดตรงซอกประตูนะครับวิ่งเลยก็ได้นะเพื่อความรวดเร็วนะครับวิ่งไปเลยก็ได้ไล่ตูดมันไว้อย่างนี้เลยแล้วก็ถืออานไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้มันเริ่มไปติดกำแพงแล้วครับคุณดูนะ ฮะเอ็งอย่าฉลาดวิ่งไปทางอื่นนะเว้ย โอเคเรียบร้อยแล้วก็ ใส่อาน เอาใส่ไม่ได้ทำไมใส่ไม่ได้อะทำไมผมใส่อานมาไม่ได้วะ what the hell มาทางนี้สิ แล้วก็ drop มา เอามาหายฮัลโหล เอาเดี๋ยวผมไม่สามารถขี่ม้าผีได้หรอเดี๋ยวผมขอทดสอบอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนี่ตรงนี้มันมี2ตัวพอดีเลยไปทางกำแพงเลยเดินตรงไปเดินตรงไปนุ่มไม่ต้องไปทางอื่นเดินตรงไปเลยรอบนี้เราจะเทมได้ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าไปทางอื่นดิ drop ใส่ ไม่ได้เหรอ Equip Saddle to Ride ก็นี่ไง Saddle มันไม่ให้ใส่ครับคุณดูเราไม่สามารถขี่ได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขี่ม้าธรรมดาแล้วกันนะครับไปวิ่งติดกำแพงไปเลยนั่นแหละแล้วก็ใส่เข้าไปโอเคนี่เห็นไหมถ้าเป็นม้าธรรมดาก็คือเราสามารถแบบขี่ได้เลยเราสามารถแบบจับเป็นๆไปขายได้ไหมอย่างเงี้ย ขอลองดูหน่อยแล้วกันมาฟึบ ขายไม่ได้ แล้วประโยชน์มันคืออะไร ขอซื้ออีกสักอันหนึ่งได้ไหม เจ็บไม่จำอ่ะคนดู อุ้ย50เลยนะ50เหรียญเลยนะเนี่ย ที่ขี่หนึ่งอันนี้50เหรียญเลยนะ เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ใส่เข้าไป ใส่ โดนซะมึง แม่งเสียตังค์ฟรีไอ้มาเวน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยอ่ะฮะ 3 ทุ่มเอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเอ้ยไม่ใช่คืนวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผ่านคืนนี้ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป นี่ เดี๋ยวผมจะไปเทสลาแลบนะครับ ตอนนี้คืนฟ้าผ่ามาด้วย โอเค เดี๋ยวขอลงในนี้ก่อนแล้วกัน เอาละครับ เช้าแล้ว ไป พร้อมออกเดิน เอามา <laughs> ทำไมมาผมเป็นอย่างงี้คุณดู ออกมาปุ๊บ มันเกียบเลย เอ็งโดนฟ้าผ่าแล้วเจ้ามาโถน่าสงสาร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะฌาปนกิจเองนะ <laughs> เข้าไปเลย โอเค โอ้โหม้าผู้น่าสงสารแม่งโดนฟ้าผ่าตาย ไม่นะม้า เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้าม้าเข้าไปอยู่ด้วยเลยแล้วกันนะคุณดู ไปดีกว่า Let's go ครับ โอ้ชีวิตมันเศร้านะทุกคน เดี๋ยวเราไปปล้นของในเทสลาแลบดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะชุบชีวิตด้วย ส่วนตรงนู้นเป็นหมู่บ้านเล็กนะครับ อุ้ย อย่างนี้ก็ปล้นมันเลยเด้ทุกคน มาเลยมาเลยเช้าๆแบบนี้นะครับพร้อมบุกพร้อมลุยนะ เสียดายอ่ะมาอุตส่าห์จับมาตายไปแล้ว หัวมาหัวมา แล้วก็อันนี้แขนนะครับ แขนมา เก็บไป นี่ลืมไม่ได้ตรงนี้นี่ชอบลืมนะครับ คิดว่าเป็นแจกันตลอดเลยคนดู <laughs> มันไม่ใช่แจกันนะครับ มาเก็บแร่ด้วยของดีนะครับ เอาไปขาย ปล้นปล้นให้หมด ปล้นให้หมดนะครับ แล้วก็นี่ชิ้นส่วนตัว เอาอะไรครับแป๊บนึง เดี๋ยวขอ drop แร่ออกมาก่อน ชึบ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 โอเค เรียบร้อย ส่วนที่เหลือนะครับ drop ใส่ตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวรอบนี้เนี่ย ผมจะอยู่ในนี้แล้วกันนะครับคุณดูนะ เดี๋ยวผมจะไม่ออกไปข้างนอก เพราะว่าอาชีพผมวิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในนี้ไปแล้วกัน ดีที่สุดแล้ว อ่ะฮะ มารอดักยิงในนี้แหละคนดูมาเกิดใกล้ๆตรงนี้เลย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อุ๊ยมาเยอะเลย มาเยอะจริง มาเยอะจริงเกม เกมเกมเกมมาเยอะจริง <laughs> แต่ก็ไม่คานามือผมหรอกครับ มาอีกมาอีกมา ต้องเหยียบพื้นนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เห็นเรา เราต้องเหยียบพื้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมตัวบอทมันถึงจะแบบ detect เจอเรานะครับ ถ้าเราไม่เหยียบพื้นเนี่ยมันหาไม่เจอแน่นอน เข้ามาครับ เข้ามากันให้หมด เข้ามากันให้หมด มีอีกไหมมีเยอะกว่านี้ไหมครับ ตอนนี้แบบกำลังคลั่งเลยอยากยิงปืน มาโอ้โหมาเพียบเลย มาเพียบเลย แต่ก็ไม่คานามือผมหรอกครับ เรียบร้อย จบป่ะ จบยัง ซอมบี้มา ซอมบี้เข้ามา เข้ามาครับ เข้ามาครับ จะได้ไม่ต้องมา jump scare ผมไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มันจะได้ไม่ต้องมา jump scare ผมตอนที่ผมเก็บของนะครับคุณดูนะมันจะหมดแล้วมั้งเก็บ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  เก็บของเก็บตังค์เก็บของเก็บตังค์ครับอย่าตุ๋ยนะเว้ย อย่ามาตุ๋ยกันนะจ๊ะ ระแวงมากเลยเนี่ยว่ามันจะมาตุ๋ยผมเนี่ย <laughs> กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยอุ๊ย ดึกแล้วเหรอแปะไว้แปะไว้เดี๋ยวรอเช้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอเช้าคืนนี้คืออะไร อุ๊ยคืนฟ้าผ่าด้วย <laughs> ขอลบในนี้แล้วกันนะครับคืนฟ้าผ่า เดี๋ยวผมโดนฟ้าผ่าตายมาแล้วเว้ยเช้าแล้ว let's go เรารอดมาได้หนึ่งคืนนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปถล่มหมู่บ้านกันนะคุณดูผมยังไม่ได้แบบทดสอบเลยว่าพลังของเราเนี่ยมันดีขนาดไหนนะฮะ ไอตัวถือปืนมันอยู่ไหนก่อน ตัวถือปืนมันอยู่ไหนก่อนคุณดู <laughs> นี่คือแบบผมหาตัวถือปืนอยู่เนี่ย มีไหม มีไหมตัวถือปืน ยังไม่ได้แบบทดสอบพลังของเราเลยนู่นไงนู่นไงข้างหน้านู่นไงข้างหน้าจัดการไปก่อนจัดการในพวกนี้ไปก่อนนี่โดนปืนสายฟ้าเข้าไปเป็นยังไงล่ะครับ หนาวไหม หนาวไหมครับ ถ้าหนาวเนี่ยเดี๋ยวเอาไปสุมไฟให้จะได้อุ่นๆ6 3 2 2 1มานี่ครับ เปิดนี่เลย6 3 2 2 1เปิดมา ไม่มีคนไม่มีซอมบี้ มีแต่ของดีให้เราได้เก็บ ขอบคุณครับอ่ะซอมบี้ โดนไปแล้วก็ไม้กางเขนมาเอาไปขายนะครับแล้วก็น้ำมนต์ ลูกกระสุนนะครับที่เติมกระสุนเรา ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีที่เติมกระสุนนะครับเพราะว่าเราได้น้ำมนต์มาเพียบเลยตอนนี้มีอยู่ประมาณ4ขวดได้เลยมั้งเนี่ยคนดูนะ มีกระสุนด้วยกระสุนฟรีขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวทดสอบดูหน่อยดิ สวัสดีครับ ยิงมา ยิงมาไม่โดน ไม่โดน <laughs> โอ้ยโดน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 โอเค 90% นะครับเรามีโอกาส 90% ที่เราจะไม่ได้รับ damage จากการยิงปืนของพวกที่มันใช้ปืนเนาะ90% เลยนะครับคุณดูนะก็ถือว่าใช้ได้เวลาเราแบบโดนลุมยำทีเผลออะไรเงี้ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสรอดให้เราได้อยู่นะครับเพิ่มโอกาสที่แบบว่าให้เรามีเวลาว่างในการกินน้ำมันงูอะไรเงี้ย <laughs> ไปครับ let's go คนดูเที่ยงแล้วเนี่ย โอ้โหหมู่บ้านข้างหน้าคือหมู่บ้านอะไรหมู่บ้านเล็กไหมโอ้มันอยู่กันเป็นฝูงเลยคนดูมันอยู่กันเป็นฝูงเลยเดี๋ยวก้อนแบบนึง <laughs> เอาม้ามาใช้ดีกว่ามา ว่าผมเอาม้ามาใช้ดีกว่า มาเลยไอ้พวกคาร์บอย แน่จริงก็มาดีมันยิงไม่โดนผมหรอกครับมาเลย ยิงดิยิงดิ มาดิ มาดิไม่กลัวเว้ย ไม่กลัวเว้ยเพราะว่าเองมีโอกาสตั้ง 90% ที่จะยิงทะลุผ่านตัวนะครับ 90% เลยนะครับที่เราจะไม่โดน damage เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวมันนะคุณดูนะถ้าตายก็แค่ชุบชีวิตเองไม่ยากไม่ยากตายก็จ่ายตังค์นะ <laughs> โอเคไปครับกระโดดออกเดินทางต่อดีกว่า Let's go อาชีพนี้มันต้องเอาไปลุยกับเอเลี่ยนว่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านกลาง เพราะฉะนั้นก็พอลุยได้อยู่นะครับคุณดู เดี๋ยวทิ้งของก่อนนะครับแป๊บนึง ของเยอะมาก มาฮะได้เวลาบุกเอาเจ้าม้ามาช่วยไหมไม่ต้องก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ต้องหรอกเจ้าม้า แกไม่ต้องออกโรงหรอกเดี๋ยวเราเดินยิงเองก็ได้นะครับไปเรื่อยๆนะครับคุณดูนะเดี๋ยวผมปล้นตรงนี้เสร็จก็น่าจะไม่ต้องปล้นที่ไหนแล้วมั้งคุณดูนะเพราะว่าเงินเราก็เยอะแล้วเราไปจบเกมเลยก็ได้นะครับ ต่อให้ผมเล่นอาชีพที่ผมไม่ถนัดผมก็สู้ได้อยู่แล้ว รู้ไหมทำไมเพราะว่าพวกมันกระจอกยังไงล่ะคนดูโอ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยด่ากระจอกไม่ได้เลยไอ้พวกนี้นี่ด่าปุ๊บวิ่งมาตีปั๊บนิสัยเสียจริงๆเลยตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่า เอาไม่มีเลยเหรอเอามีน้ำมนต์ มีน้ำมนต์ขวดเดียวอ่ะคนดู What ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเรายังมีธนาคารให้ปล้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ของดีแน่นอนฮะมีปืนอะไรวะเนี่ย Revolver Rifle เหรออุ๊ย อ่ะเก็บมาก่อนแป๊บนึงคือปืนอะไรวะอ๋อก็คือปืนไรเฟิล อือฮึ อุ้ยแต่ว่าโอ้มันยิงได้หลายนัดเลยอันนี้ก็6นัด อันนี้ก็6นัดอ่ะแล้วมันต่างกันยังไงในเกม <laughs> คือยังไงวะต่างกันยังไงไม่รู้แหละเราใช้ไรเฟิลของเราดีกว่านะครับ มา ขยับออกไปครับไหนดูซิรหัสอะไรเอ่ย34665อุ้ยของดีเก็บมาเลยอุ้ยทองเยี่ยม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  อ่ะฮะ3 3 4 6 6แล้วก็5เปิดมา ไม่มีเยี่ยมเลย เก็บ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 แล้วก็อีกธนาคารหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับคุณดูนี้อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวก่อนนี่เก็บพวกกขอคอก่อนนะครับ เรียบร้อยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องหูยิง1ทะลุ2 <laughs> โอเคไปดูรหัสซิ62212 6 2 2 1 2เปิดมาเลยไปบอกลูกเมียด้วยนะครับว่าถ้าเจอลุงนายเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบโกยรีบหนีเนี่ยไอ้พวกซอมบี้ทั้งหลายพวกเองที่สูญพันธุ์แน่นอนถ้าเองไม่หนีเนี่ยผมว่าปล้นแค่นี้ก็พอแล้วนะของเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปล้นเพิ่มหรอกเนาะไปดีกว่าเราไปเข้า safe zone ดีกว่าครับ Let's go ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลองใช้อาชีพนี้กับตัวเอเลี่ยนด้วยนะคุณดูนะเราอาจจะไม่ได้รับ damage จากเอเลี่ยนก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะเอเลี่ยนแม่งยิงแรงมากทุกคนเอเลี่ยนยิงโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลย <laughs> แม่งโคตรโกงเดี๋ยวไปหาซื้อเสื้อเกราะมาใส่ด้วยนะครับป้องกันเอาไว้นะครับป้องกัน 10% ที่เราจะโดนยิงเนาะมีปราสาทแวมไพร์ด้วยไม่บุกนะครับผมผ่านเลยผ่านเลยมีโบสถ์ว่ะคนดูแวะโบสถ์หน่อยไหม เราแวะโบสถ์สักนิดนึงแล้วกันมีของดีหรือเปล่าในโบสถ์อะพี่ในโบสถ์พี่มีของดีหรือเปล่าครับมีอย่างอื่นขายไหมนอกจากปืนไอ้ปืนใหญ่ๆอ่ะเหมือนจำได้ว่ามันมีอย่างอื่นขายด้วยนะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน กำจัดไปก่อนนี่ไง ของอย่างอื่นที่ว่าใช่ไหม มันคืออะไรวะคนดู Holy Hand อ๋อนี่ไงมีภารกิจด้วยมันมีภารกิจให้เราด้วยโอ้ขึ้นไม่หยุดเลยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้500โอ้500 ขาย500เลยเกมโอ้โหมันจะขูดรีดขูดเนื้อกันไปถึงไหนวะเนี่ย500เลยนะเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับมันมีภารกิจอยู่นะเราก็จะได้เงินบอลมาด้วยเพราะฉะนั้นก็โอเครอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำครับพี่นะใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวไปหาตังค์มาก่อนนะครับผมจะหาตังค์มาซื้อพี่ให้ได้เลยนะเบรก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 โอ้โหของเยอะมากๆนะครับของล้นตัว ของล้นตัวเลยก็ว่าได้ มาขาย หาเงินไปซื้อของขายออกไปให้หมดเลยอะไรที่มีค่าเราจะขายให้หมดแล้วทุกคนผมไม่ได้ฟอกเงินนะครับเกมผมไม่ได้ฟอกเงินนะฮะ <laughs> แต่ว่าแบบผมไปปล้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับโอ้โหเงินเยอะมากเลยได้มาทั้งสิ้น 1,300 โอเคก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็มีปืนไรเฟิลด้วย ไรเฟิล holy water 2ขวดนะครับก็กลายเป็นน่าจะประมาณ 1,400 1,400 ไหม ปืนไรเฟิล ขายไป 1,400 โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปซื้อของตรงนู้นก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลืมนี่เดี๋ยวเราขี่ไปซื้อกันผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้ภารกิจไอ้อะไรอะ Holy Hand Grenade มันคืออะไรอ๋อมันคือตัวนี้ นี่ฮะคุณดูเนี่ยเห็นไหม Holy Hand Grenade มันคืออาวุธเอาไว้ขว้างนะครับคนดู สามารถกด E เก็บเข้ามาได้เลยนี่เป็นแบบนี้แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถมันคืออะไร เดี๋ยวรอไปเช็คดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนออกเดินทางซื้อของให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับน้ำมันงูขอสัก8ขวดแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องแวะบ่อยๆเนาะอ่ะ8ขวด ขอบคุณครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีกองไป เรียบร้อยชุบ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 เดี๋ยวขอดูที่ General Store ก่อนว่ามีเกราะไหล่ซ้ายหรือเปล่าเกราะไหล่ซ้ายกับหมวกแล้วก็ถ้าไม่มีหมวกเหล็กก็ขอหมวกไฟฉายก็ได้นะ มีไหมหมวกไฟฉายโอ้มีไฟฉายด้วยแล้วก็ไหล่ซ้ายขอบคุณมาก เรียบร้อยได้มาครบชุดแล้วแล้วก็นะครับทานเตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยครับคุณดูไปได้เวลาออกเดินทางนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วว่า 10 โมงเช้า ยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวผมจะแวะไปทักทายเจ้าเอเลี่ยนนะครับคุณดู <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้รับ damage ขนาดไหนนะครับถ้าเราเจอพวกเอเลี่ยนนะนี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย มาสักหน่อยมา ฆ่าล้างบานมันสักหน่อยมาไอ้พวกนี้คือปรสิตนะครับคุณดูเราไม่สามารถเอามันไปขายได้นะครับคือเสียกระสุนฟรีๆเอาง่ายๆนี่ไอ้พวกเอเลี่ยนเฮ้ยมันเอายานมาด้วยอ่ะ มันเอายานมาขนส่งตัวเพิ่มทุกคน โอ้ โอ้โอ้โอ้มาเป็นฝูง มาเป็นฝูงเลย เดี๋ยวแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปหน่อยนะครับภาพหายาก <laughs> โดนไป เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะโอ้ยิงเขาโดนเกาะโดนเกาะโดนอะไรด้วยอุ้ยอุ้ย easy เลยคนดูเจอเอเลี่ยนไม่ต้องกลัวมาอาชีพนี้ อาชีพนี้ไม่ต้องกลัวเอเลี่ยนเว้ยใครมาแบบ biome เอเลี่ยนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเดินบวกเลยเดินบวกใส่เลยนี่ผมมีชุดเกราะเต็มชุดแล้วก็ มีโอกาสแค่ 10% เท่านั้นที่เราจะโดนยิงนะฮะที่เราจะได้แบบว่ารับ damage ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับนี่เจออีกฝูงหนึ่งแล้วคนดูผมว่าถ้าจะให้ดีนะคือ 90% ที่ว่าเนี่ยควรที่จะลดโอกาสการโดนโจมตีทางกายภาพด้วย ไม่ใช่แบบว่าลดโอกาสโดนยิงอะไรเงี้ย มาดิมาดิครับมาดิครับอุ้ยทำอะไรอ่ะสะกิดเหรอไอ้หนุ่มเอ็งสะกิดพี่หรือเปล่าอ่ะโอ้โหสะกิดกันหรือเปล่านี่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 ของแท้มันต้องอย่างนี้ของแท้มันต้องปืนสายฟ้านะวัยรุ่นรู้เปล่า เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงไม่เข้าผมเลยนะเว้ยเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยโอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว แต่ว่านะครับเอายานมาอีกว่านี้โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โดนตีทางกายภาพไม่ได้นะครับแต่ว่าโดนปืนเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่า จัดว่าดีนะครับเป็นอาชีพที่เรียกว่าถึกดีไหมคนดู <laughs> จะเรียกว่าถึกดีไหมก็ถึกก็ว่าได้นะเพราะว่าโดนยิงรัวๆไม่เป็นอะไรเลยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอแวะซื้อถ่านแล้วเราก็จะไปเม็กซิโกเลยกระสุนน่าจะพอนะ199นัด น่าจะพออยู่อ่ะเดี๋ยวแวะซื้อถ่านก่อนสักนิดนึงนะครับ2ก้อนก็น่าจะพอแล้วมั้ง มาถ่านมาถ่านมาถ่านมาโอเคเรียบร้อยชึบ ได้เวลาออกลุยครับทุกคน save นี้คือ save สุดท้ายแล้วนะครับ save หน้าของจริง ชึบ ต่อไปเรียบร้อย ไปครับคุณดูออกเดินทาง Let's go everybody ฝูงหมาป่าเพียบเลยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 ผมโดนลุมตีเดี๋ยวผมโดนลุมตีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เกือบตาย โอ้เกือบตายทุกคน โอ้โห มันติดอะไรเนี่ยโอ้โหมันมายืนขวางทางรถไฟผมอ่ะเนี่ย เอาตายยังเนี่ย ยิงให้ตายนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอเนี่ยยิงให้ตายยิงให้ตายไปตรงสเตอร์ลิงทาวน์เนี่ยเป็นที่ที่ผมไม่อยากแวะที่สุดแล้วนะครับ มืดด้วยแล้วก็ ศัตรูเยอะด้วยนะครับถ้าแบบเล่นอาชีพวิ่งเร็วก็พอแวะได้อยู่แต่ว่าตัวนี้มันวิ่งช้ามากนะครับก็เลยไม่แวะนี่มันกลุ่มซอมบี้ชีเปลือยนี่หว่า สวัสดีครับซอมบี้ชีเปลือยขอผ่านเลยแล้วกันนะครับ เดินชียืนชีเปลือยกันเต็มเลย เอ้า ไม่มีหมู่บ้านเหรอ เอ้านึกว่าจะมีหมู่บ้านทุกคนไม่มีเฉยเลยได้เวลา จอด แล้วเราก็จะกดสะพานลงมานะครับ ดึงสะพานลงมาเลย แล้วก็จะมีหุ่นยนต์มาช่วยเรา ดึงลงมา นี่ครับเจ้าหุ่นยนต์ เฮ้ยไม่ อย่าจมดิมานี่มานี่ตามมาตามมาตามไอ้มาน้อง US Army มานี่เลยตามไอ้มาน้อง <laughs> ตามมานี่ตามมานี่มาช่วยยิงมาเดี๋ยวผมจะลองเคลี้ยงระเบิดไปดูนะครับ วาร์ปมาด้วย มาเคลี้ยงระเบิดเลยเคลี้ยงระเบิดไปแล้ว มันคือ โอ้มันเสกสายฟ้ามาได้โอ้ โอ้ โย โอ้โหนัวกันจัดนัวกันจัดคุณดูนัวกันจัด นี่ขอถ่ายหน่อย <laughs> โคตรนัวเลย โอ้โหนัวกันจัดนะผมไม่ต้องทำอะไรนะผมยืนดูเฉยก็พอนะครับคุณดูนะ นี่โอ้โหโหมดนี้คือ easy มากๆนะครับมีคนช่วยกำจัดให้นะเราแค่ยืนเชียร์เป็นกำลังใจแค่นั้นก็พอนะครับ <laughs> ดูดิหุ่นยนต์เราแบบไม่เป็นอะไรเลยเว้ยหุ่นยนต์เราไม่เป็นอะไรเรียบร้อยบอสตายแล้วนะฮะหุ่นยนต์เราไม่เป็นอะไรเลย ช่วยยิงแบบชิวๆใช่ไหมเจ้าหุ่นยนต์มันชื่อว่าอะไรอ่ะ อีดิสันพรามนะครับเจ้าหุ่นอีดิสันพรามนี่ตามเรามาด้วยนะ <laughs> เก่งมากสุดยอดจริงๆเลยเจ้า US Army นะครับอุ้ยเดี๋ยวลืมเก็บเงินบอลเลยเนี่ยเก็บเงินบอลกันแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ตอนนี้คือขาดแคลนเงินบอลมากเลย ขอเก็บสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ นายตามเรามาทำไมอ่ะนายจะตามมาเก็บของเป็นเพื่อนเราเหรอ เรียบร้อยเอาจบ ยังเก็บเงินบอลไม่เสร็จเลยเกมพุทโธ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะครับกับอาชีพ Ghost นะเป็นอาชีพที่ค่อนข้างดีถ้าแบบว่าเราเล่นโหมดธรรมดานะครับแล้วเราเจอแบบพวกคาร์บอยเยอะๆแล้วก็เราจบ 80,000 เมตรอะไรเงี้ยนะช่วงท้ายเกมก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีเลยเพราะว่าเราสามารถลดโอกาสที่เราจะได้รับ damage ได้ถึง 90% เลยนะคือเอาง่ายๆมันยิงมา10 นัดอะเรามีโอกาสรับ damage ได้แค่1นัดเองนะคุณดูถือว่าเป็นอาชีพที่ดีเหมาะสำหรับคนที่เล่นโซโล่แบบผมนะครับใครที่เล่นโซโล่ลองเอาอาชีพนี้ไปเล่นดูนะแล้วก็ quest ไหนดูซิเสร็จหรือยัง quest เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราได้บอลมาทั้งสิ้นคือ46บอลแล้วนะโอเคครับทุกคนนะคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ละกันเอาเป็นว่าก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องลุงนายด้วยครับผมชอบให้คนดูกดไลค์มากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมกระทืบไลค์กันมาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะไปแล้วคุณดูเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะจุ๊บๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถไฟตัวใหม่กันนะครับ